สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกับแนวทางนะคะ แนวทางหวยลาวพัฒนานะคะ นางเอกประจำช่องนะคะของเจ้าแม่นะคะ เป็นสูตรของหลานแอดเองนะคะ หลานแอดก็คือนางก็เพิ่งอยู่ปี 2 เองนะคะ ทุกคนยังเด็กน้อยอยู่นะคะ ใครชอบก็พินิจพิจารณาวิเคราะห์กันดูก่อนนะคะ เพราะว่าหลานก็ทำให้ค่ะ เพราะว่าแอดก็ขอให้นางทำให้ เพราะว่า นางอาจจะมีความคิดแตกต่างจากเรานะคะ สูตรของนางอาจจะแบบ ไปคนละทิศคนละทางกับเราเพื่อที่เราจะได้เอามาเป็นแนวทางเนาะแอดก็เลยให้นางทำให้นะคะ ที่แรกนางก็ทำให้แต่ที่บ้านดูนั่นแหละค่ะ ที่บ้านดูนะคะ แต่ว่าอาจจะได้แนวทางช้าหน่อยนะคะ เพราะว่านางก็เรียนนะคะ ทุกคนไม่เหมือนช่วงที่นางปิดเทอมเนาะเพราะว่าช่วงที่นางปิดเทอมนางจะอยู่ที่บ้านพอหวยออกปุ๊บนางจะทำให้เลยนะคะแอดก็จะลงให้ทุกคนเลยนะคะ แต่ถือว่าได้ไวกว่าทุกครั้งนะคะ ตอนนางอยู่ปีหนึ่งกว่าจะได้แนวทางมานะคะ อารมณ์ศิลปินท่านหนึ่งนะคะ นางก็เพิ่งมาศึกษาหวยลาวพัฒนาแบบจริง ๆ จังๆ ก็ช่วงนี้แหละค่ะ ช่วงหลังๆมานี้นะคะ แรกๆก็ยังงมอยู่นะคะ แรกๆก็ยังไม่รู้ทิศรู้ทางนะคะ ก็ต้องขอบคุณ FC นะคะ ที่ยังติดตามมาอย่างเหนียวแน่นนะคะFC หลานเยอะกว่าแอดแล้วค่ะ <laughs> FC หลานเยอะกว่าแอดแล้วนะคะ อย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดแล้วก็หลานเนาะแล้วก็ ฝากดูคลิปนะคะ ฝากดูคลิปฝากดูโฆษณาให้จบเด้อค่ะทุกคน เพราะบางทีนะคะ บางทีนางจะมีคำพูดฝากมานะคะแอดก็อาจจะอธิบายไม่ครบถ้วนเท่าไหร่นะคะ แต่ก็จะพยายามสื่อสารให้เข้าใจนะคะแอดก็บอกตรงๆเลยนะคะ เป็นคนที่อธิบายอะไรไม่ค่อยรู้เรื่องนะคะ จะพูดอีกในนึงก็คือพูดไม่ค่อยรู้เรื่องนะคะ <laughs> พูดไปอย่างนั้นแหละค่ะทุกคน ก็นี่แหละค่ะเครียดเยอะไม่ได้ค่ะหวยเนาะทุกคนเนาะแอดก็เอามาแบ่งกันเป็นแนวทางนะคะ ก็ลองให้ทุกคนเอาไปพินิจพิจารณา เจอตัวที่ชอบนะคะ เจอตัวที่ถูกใจนะคะ ค่อยจัดนะคะ หรือว่าถ้าชอบก็ค่อยจัดเนาะชนตัวนั้นตัวนี้นะคะ ก็ค่อยจัด แต่ถ้าเราไม่ชอบนะคะ ก็เข้ามารับชมรับฟังเป็นแนวทางได้นะคะ ก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่เมตตานะคะ เมตตาอีนั่งหน่อย นี่แหละค่ะนางก็ทำให้อย่างต่อเนื่องนะคะ สูตรของหลานนะคะ ไม่ต้องกลัวไม่ได้นะคะ ได้ค่ะได้แน่นอน แต่ว่าอาจจะช้าหน่อยนะคะ เพราะว่านางเรียนนะคะ นางเรียนนะคะ เรียนไปด้วยก็ทำแนวทางให้เราไปด้วยนะคะ อาจจะได้ตอนไหนแอดก็รีบลงให้นะคะ อ่ะกินข้าวมาแล้วนะคะ แต่ยังไม่อิ่มมารีบอัดคลิปให้ทุกคนก่อนนะคะ อัดคลิปให้ทุกคนก่อนค่อยไปกินข้าวต่อนะคะอ้าวอย่าลืมรับชมคลิปรับชมโฆษณาให้แอดเด้อแอดจะได้มีกำลังใจนะคะกำลังใจนี่แหละค่ะ ก็เป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆนะคะ ให้แอดนะคะทำช่อง YouTube ต่อไปเนาะจะได้อยู่ด้วยกันไปนานๆนะคะ ก็ต้องขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์นะคะ ไอ้กดไลค์นี่สำคัญนะคะ กดไลค์ก็คือกดนิ้วโป้งแม่ๆรู้ไหมกดนิ้วโป้งนะคะ บางท่านอาจจะไม่รู้นะคะ ไม่ว่ากัน เพราะว่าขนาดพ่อปู่แอดยังถามว่าไอ้กดไลค์ที่เขาเรียกกันนี่คือกดยกนิ้วใช่ไหมแอดก็งงนะยกนิ้วคืออะไรนะคะ ยกนิ้วก็คือนิ้วโป้งนี่ไหมชูนิ้วนี่ใช่ไหมแกถามนะคะ ตอนแรกแอดก็ว่ามันมีชูนิ้วด้วยเหรอวะ <laughs> นั่นแหละแกบอกว่าไอ้กดไลค์ที่เขาเรียกกันนี่คือยกนิ้วนี่ใช่ไหมก็คือกดนิ้วโป้งนะคะเขาเรียกว่ากดไลค์นะคะ มันจะเป็นการเปิดการมองเห็นนะคะ เปิดการมองเห็นให้เพื่อนๆนะคะ ได้มองเห็นคลิปได้มองเห็นแนวทางนะคะ เพราะบางทีเป็นตัวเลขนะคะ YouTube เขาอาจจะปิดกั้นนะคะ อาจจะปิดกั้นการมองเห็นนะคะ บางท่านก็ไม่เห็นคลิป บางท่านก็เห็นคลิปเนาะ ถ้าไม่เห็นคลิปนะคะ ทุกท่านถ้าไม่เห็นคลิปนะคะ เข้าไปหน้าช่องกดตรงปุ๋ยพารวยนะคะ แล้วมันจะเรียงคลิปขึ้นเป็นตับเลยนะคะ เขาเรียกว่าหน้าช่องใช่ไหมคะ มันก็จะเรียงลำดับตามเลย เรากดดูไอ้นี่ไม่ได้นะคะ เฉพาะตัวที่เราเห็นไม่ได้นะคะ เราจะไม่เห็นคลิปอื่นนะคะ เพราะว่าแนวทางแต่ละแนวทางมีประโยชน์อยู่นะคะ เอาวันศุกร์นะคะ อันนี้ก็เป็นแนวทางของวันศุกร์เนาะ แอดขอเน้นขอย้ำหน่อยนะคะ มันหลุดมา2ศุกร์แล้วนะคะ สูตรล้านนะคะ หลุดทั้ง2สูตรนะคะ คือวันศุกร์นะคะ2ศุกร์ติดแล้วนะคะ ศุกร์นี้นะคะ เอาไปพินิจเอาไปพิจารณาหรือจะเบาหรือจะดูเป็นแนวทางก่อนก็ได้นะคะ เน้นและย้ำนะคะ หลุดมา2ศุกร์แล้วนะคะ ทั้ง2สูตรด้วยนะคะ <laughs> โอ้โห เอ้า ดูกันค่ะทุกคนว่าศุกร์นี้จะผ่านไปได้ไหมนะคะ ใครที่จะหยุดดูแนวทางก่อนก็หยุดนะคะ แอดก็ไม่รู้ว่าจะยังไงนะคะ ทุกคนก็ดูเป็นแนวทางกันไปนะคะ วันศุกร์นี้เพราะว่าวันศุกร์หลุด2ศุกร์นะคะ แจ้งก่อนนะคะ แจ้ง FC ก่อนนะคะ หลุดมา2ศุกร์แล้วนะคะ ทั้ง2สูตรด้วยนะคะ เดี๋ยววันจันทร์แอดอาจจะทำสถิติสูตรใหม่ให้นะคะ ของสูตรล้านนะคะ เพราะว่ามีเวลานะคะ เสาร์อาทิตย์นะคะ เสาร์อาทิตย์มีเวลาเยอะหน่อยนะคะ แต่ถ้าจันทร์ถึงพุธนี่มันไม่ทันค่ะทุกคน เพราะว่าไหนจะคำนวณสูตรของแอดเองด้วยนะคะ นี่นะคะทุกคนสูตรของหลานนะคะ มาดูนะคะ สูตรเก่านะคะ ตัวนี้เป็นสูตรเก่าทำไมถึงเรียกว่าสูตรเก่า เพราะว่ามีช่วงหนึ่งนะคะ ที่มันเจาะไม่เข้านะคะ เจาะไม่เข้าเจ้าตัวเลยหาสูตรใหม่นะคะ หาสูตรใหม่เพื่อที่จะให้ตัวเจาะมันเข้านะคะ แล้วนางก็เริ่มกลับมาเจาะเข้าแล้วนะคะ สูตรนี้ไม่ทิ้งค่ะ นางจะมีแค่2สูตรนี้แค่นั้นแหละที่หาสูตรใหม่เพราะว่าเจาะไม่เข้านะคะ นี่เนาะ2นะคะ ให้ไปที่25ก็เข้าไปที่21นะคะ2112มาดูวินของนางนะคะ วินของนาง258417นะคะป๊าดวิน6ตัวนะคะ วิน6ตัวเข้าไป5ตัวนะคะ <laughs> วิน6ตัวเข้าหมดเข้า5ตัวมีแต่8ไม่มานะคะ25417นี่นะคะ25417วินนี้แตก6ตัวนะคะ วินนี้เนาะทั้งแตกทั้งเจาะทั้งวิ่งทั้งลูดนะคะ เอาดีใจด้วยมาดูสูตรใหม่นะคะ อันนี้เป็นสถิตินะคะ เป็นสถิติสูตรเก่านะคะ เป็นสถิติสูตรเก่านะคะ ทั้งหมด33งวดแล้วงวดที่33ยังไม่ได้มานะคะ งวดที่32นี่ก็เข้าไปที่2แล้วไง27412ก็เจาะเข้าไปที่12เนาะ12 21สูตรใหม่นะคะ เจาะเข้าตรงๆเลยนะคะ เดี๋ยววันจันทร์จะทำสถิติสูตรใหม่ให้นะคะ อาจจะทำสถิติสูตรใหม่ให้นะคะทุกคน เดี๋ยวแอดก็ต้องย้อนเก็บข้อมูลนะคะ ย้อนเก็บข้อมูลก่อนนะคะ เพราะมันก็11งวด12งวดแล้วนะคะ มาดูนะคะนางให้70นะคะ ให้70เนาะ ให้70สูตรใหม่นะคะ ก็เข้าไปที่74ตรงๆเลยนะคะ บนเข้าทั้งบนเข้าทั้งล่างเลยเนาะ นี่นะคะ เข้าไปที่74ตรงๆ แล้วก็วินนะคะ7124นี่เห็นไหมวินแตก4ตัวนะคะ งวดก่อนวินแตก3ตัวนะคะ วิน6ตัวแตกไป4ตัวถือว่า โอ้สุดยอดอยู่นะคะ วินนาง6ตัวนะคะ เข้าไปที่4ตัวเลยนะคะ ทุกคนโอเคอยู่นะ วินแค่6ตัวเองนะคะ ทุกคน กำไรล้วนๆนะคะ ถ้าใครเอาไปวินนะคะ ก็ลองดูค่ะ ก็ลองดูวินสูตรใหม่นี้เข้า2งวดติดแล้วนะคะ วินสูตรใหม่เข้า2งวดติดเลยนะคะ นี่นะคะ248นะคะ งวดก่อนเข้า248งวดนี้เข้า7 7124เลยนะคะ นี่แตกเนาะแตก4ตัวนะคะ เข้าไปที่เด่น7 74นะคะ วันศุกร์นี้ไม่รู้จะผ่านไปได้ไหมนะคะ ถามว่าชนไหมไม่ชนค่ะ ไม่ชนเลยนะคะ หรือจะเป็นบนล่างเหมือนเดิมคะหรือจะยังไงพินิจพิจารณาก่อนนะคะ เน้นและย้ำนะคะ หลุด2ศุกร์ติดแล้วนะคะ แปลกนะคะ มดแดงขึ้นห้องแต่ว่าวันนี้ไม่มีมดแดงนะคะ ฝนเมื่อคืนนี้ฝนตกหนักมากเลยทุกคนมดแดงขึ้นห้องแอดนะคะ ไม่รู้มันเข้ามาได้ยังไงนะคะ แต่ก็อย่างว่าเนาะมดแดงไม่ใช่มดแดงไฟมดแดงดำค่ะเขาขนไข่ขึ้นมานะคะ เป็นแม่บ้านไข่มดแดงดำแล้วก็มดแดงเนี่ยอย่างเงี้ยค่ะ วิ่งไวๆหน่อยไม่ใช่มดแดงไฟเนี่ย แอดก็ไม่รู้มาทางไหนนะคะ เพราะว่าบ้านแอดจะยกสูงหน่อยนะคะ บ้านชั้นเดียวแต่ว่ายกสูงนะคะ ต่อธรรมชาติของเขาแล้วเนาะมดแดงเนาะ โอ้ขออภัยค่ะเบาหลายหลายน้ำลายลงคอ มาแล้วนะคะมาแล้ว <laughs> สิตายแล้วสำลักน้ำลาย มาแล้วนะคะ สูตรเก่านะคะ สูตรเก่าของนางนะคะ สูตรเก่าของนางเนาะ ก็นี่นะคะ สูตรเก่านะคะ ให้ไปที่นะคะ07ค่ะ ทุกคนสูตรเก่าให้ไปที่07นะคะ เขียนลงก็ สูตรเก่าให้ไปที่07นะคะ07หวยมันเอา07มา07มาอยู่สูตรนี้ทีนี้ค่ะ ทุกคน สูตรเก่าให้ไปที่07นะคะ เป็นงวดที่33แล้วนะคะ เป็นงวดที่33สูตรเก่าให้ไปที่07นะคะ ทุกคน02 03 06 09นะคะ07นะคะ72 73 79 76 07นะคะ นี่นะคะ ตัววินของนางนะคะ07 027นะคะ639นะคะ027 639นางก็เน้น 02 แล้วก็ 7272 นี่ก็ยังเลขรถพ่อนะคะ 7273 โอ้เลขบ้านเลขรถหมดเลยนะคะ แต่นางเน้นให้ 02 นะคะ เพราะอายุนาง 20 ปีเต็มวันนี้ เอ้ย ปีนี้นะคะ อายุนาง 20 ปีเต็ม แอดเห็นนางเน้นแอดรู้เลยค่ะ <laughs> เน้นทั้งสองสูตรนี่เห็นรู้เลยค่ะ เอานี่เด้อตัวนี้สูตรเก่านี่นะคะ แอดก็เขียนลงให้แล้วเนาะ แอดเห็นนางเน้น 2002 นี่แอดรู้เลยค่ะ อายุนางนะคะ ทุกคนไม่ต้องตื่นเต้นนะคะ นางเน้นให้ก็คือ 20 นะคะ 20 เน้นชุดนี้เน้นนะคะ 20 แล้วก็ 72 แต่ว่าเน้นให้ที่ 02 นะคะ 0220 นี่อายุนางเต็ม 20 นะคะ เอามาดูสูตรใหม่นะคะ มาดูสูตรใหม่กันนะคะทุกคน เอานี่ก็ดูนี่เนาะ นี่นะคะ งวดก่อนนี่ก็แตกเลยนะคะ 6 ตัวนะคะ วินสูตรนี้ 451274 นะคะ สถิติ 32 งวดนะคะ 32 งวดคือใช้งานจริงนะคะ ใช้งานจริงไม่ใช่สถิติย้อนหลังนะคะ สถิติใช้งานจริง เข้าไปหลุด 5 งวดนะคะ หลุด 5 งวด เด่นเข้า 27 งวดนะคะ เด่นเข้า 27 งวด ส่วนมากจะเป็นเด่นนะคะ สูตรนี้ ส่วนมากสูตรเก่านี่จะเป็นเด่นเข้านะคะ เจาะเพิ่งเริ่มจะเจาะเข้านี่แหละค่ะ สงสัยจะเริ่มมาแล้วหรือเปล่าหรือยังไงนะคะ พินิจพิจารณากันดูเด้อ อันนี้เป็นสูตรใหม่นะคะ อันนี้เป็นสูตรใหม่ของหลานนะคะ สูตรใหม่ของหลานนี่ 13 งวดนะคะ งวดนี้เป็นงวดที่ 13 นะคะ เด่นนะคะให้ไปที่ 96 นะคะ เด่นให้ไปที่ 96 นะคะ 90 91 92 93 96 นะคะ 60 61 62 63 นะคะ แล้วก็ 69 นะคะ ทุกคน ตัววินนะคะ ตัววินสูตรนี้เข้า 2 งวดติดเลยนะคะ วินสูตรนี้ 916203 นะคะ 916203 งวดก่อนนี่แตก 4 ตัวเนาะ 1274 นะคะ วินมาดูกันว่างวดนี้จะแตกอีกไหมนะคะ นี่นะคะ 90 91 92 93 96 นะคะ 60 61 62 63 69 วินนะคะ 916203 นะคะ สถิติ 12 งวด หลุด 2 งวดนะคะ 2 งวดที่หลุดก็คือวันศุกร์ ศุกร์ที่ผ่านมาแล้วก็ศุกร์ก่อนหน้านี้นะคะ หลุด 2 ศุกร์นะคะ หลุด 2 ศุกร์แล้วนะคะ ศุกร์นี้อันตรายค่ะ อันตรายไม่อันตรายแถมไม่ชนด้วยนะคะ แต่ว่าตัวเจาะชนกันอยู่เด้นะคะ เด่นเข้า 10 งวดนะคะ เด่นเข้า 10 งวดนะคะ ทุกคนนี่เลยแคปเลยค่ะ เอาไปพินิจเอาไปพิจารณา เอาไปวิเคราะห์กันดูนะคะ เพราะว่ามันหลุดมา 2 งวดจะเป็นยังไงนะคะ สูตรนี้นะคะ ก็พินิจพิจารณาแล้วก็วิเคราะห์ดูก่อนนะคะ แอดก็ไม่รู้จะยังไงนี่ทุกคน นี่นะคะ สูตรใหม่ก็เข้าเจาะดีนะคะ แต่ถ้าหลุดก็คือหลุดไปเลยนะคะ แต่ตัวเด่นนี่โอ้12 งวด หลุดไป2 งวดเองก็ถือว่าโอเคอยู่นะคะ นางตัวเด่นนางอยากจะเหนียวอยู่นะคะ ตัวเด่นสูตรของหลานนะทุกคน ตัวเด่นสูตรของหลานบางท่านก็ไปทั้งสองสูตรเลยบาทนี่โอ้ FC ก็จะแม่นสุดยอดค่ะ ต้อง FC ก็ไม่รู้จะไปสูตรไหนแหละแอดเลือกทั้งสองสูตรเลย แต่ส่วนมากนะคะ FC เก่าๆนะคะ FC ที่ติดตามมานานจะเลือกรูดนะคะ เลือกรูดแต่ว่าเป็นรูดสูตรเก่านะคะ เข้าก็เข้าหลุดก็หลุดนะคะ ก็ดวงใครดวงมันเนาะทุกคนอยู่ที่สูตรด้วย 50% นะคะ แล้วก็ดวงในการเลือกสูตรอีก 50% นะคะ นางเน้นให้นะคะ 9161 นี่ก็ไม่ต้องตื่นเต้นนะคะ วันเกิดแล้วก็อายุนางเช่นเดียวกันนะคะนี่วันเกิดนางวันที่ 19 นะคะ วันที่ 19 ก็ 1916 นี่เนาะแอดเห็นนางติ๊กก็รู้แล้วล่ะค่ะนี่ 1916 นี่ค่ะ วันเกิดนางนะคะ วันเกิดที่ 19 พอมาเห็นเลขชนกันกับวันเกิดพอดีหรือเปล่านางเลยติ๊กนะคะ ทุกคน นี่แหละค่ะ ส่วนมากที่ตัวเน้นจะเป็นพวกเกี่ยวกับตัวเองทั้งนั้นนะคะ ทุกคนโอ้ดูมดแต่ดิ เนี่ยค่ะมาเต็มเลยนะคะ ไม่รู้มดเขาเรียกมดยี่ห้ออะไรอันเนี้ย เมื่อวานนี้แอดว่าแล้วมันขนไข่ขึ้นมานะคะ มันขนไข่ขึ้นมาหลบในห้องแอดเฮ้ยแอดก็สงสารนะคะ ทุกคน <laughs> มันก็ไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะคะ แต่แบบว่า แล้วพอฝนหยุดมันก็หายไปเองนะคะ ทุกคนไข่ก็หายไปด้วยนะคะแอดก็เลยไม่ได้ฆ่าไม่ได้อะไรมันนะคะ สงสารมันเนาะมันกัดผ้าลูกผ้าเต่ามันหลบฝนที่หลบเยอะแยะนะคะมันหลบในห้องคนจังเลยแต่ว่าบ้านแอดก็ติดกับป่าเยอะนะคะ ป่าเยอะ สัตว์เลยเยอะค่ะ เอานี่นะคะแคปเอาเลยนะคะ ทุกคนสำหรับคลิปนี้นะคะแอดก็ลาไปก่อนเด้อนี่ขอให้หมานขอให้เฮงขอให้ปังนะคะ ขอให้โชคดีแตก3ตัวตรงนะคะ ทุกคนสวัสดีค่ะ